พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพุธที่หนึ่งพฤษภาคม สัปดาห์ที่ห้าเทศกาลปัสกา บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่สิบห้า ข้อหนึ่งถึงหก เวลานั้นคริสตชนชาวยิวบางคนลงมาจากแคว้นยูเดีย และสอนบรรดาพี่น้องว่า ถ้าท่านทั้งหลายมิได้เข้าสุนัต ตามธรรมประเพณีของโมเสส ท่านจะรอดพ้นไม่ได้ เปาโลและบารานาบัสไม่เห็นด้วย จึงโต้แย้งกับเขาเหล่านั้นอย่างรุนแรง มีการตกลงกันให้เปาโลและบารานาบัสพร้อมกับพี่น้องบางคนขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อปรึกษาปัญหานี้กับบรรดาอัครสาวกและบรรดาผู้อาวุโส เมื่อพระศาสนจักรจัดให้เขาเหล่านั้นออกเดินทางไปแล้ว เขาเดินทางผ่านแคว้นเฟนิเซียและสมาเรีย เล่าเรื่องการกลับใจของคนต่างศาสนา ทำให้พี่น้องทุกคนชื่นชมอย่างยิ่ง เมื่อมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม เขาได้รับการต้อนรับจากพระศาสนจักร บรรดาอัครสาวกและบรรดาผู้อาวุโส บารานาบัสและเปาโลเล่าเรื่องต่างๆที่พระเจ้าทรงกระทำโดยผ่านตน ผู้มีความเชื่อบางคนที่เคยอยู่ในกลุ่มชาวฟาริสีลุกขึ้นกล่าวว่า ต้องให้คนต่างศาสนาเข้าสุนัต และปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของโมเสส บรรดาอัครสาวกและผู้อาวุโสจึงประชุมกันเพื่อพิจารณาปัญหานี้ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่สิบห้า ข้อหนึ่งถึงแปด เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เราเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราทรงเป็นชาวสวรรค์ กิ่งก้านใดในเราที่ไม่เกิดผล พระองค์จะทรงตัดทิ้งเสีย กิ่งก้านใดที่เกิดผล พระองค์จะทรงลิดเพื่อให้เกิดผลมากขึ้น ท่านทั้งหลายก็สะอาดอยู่แล้วเพราะวาจาที่เรากล่าวกับท่าน ท่านทั้งหลายจงดำรงอยู่ในเราเถิด ดังที่เราดำรงอยู่ในท่าน กิ่งองุ่นเกิดผลด้วยตนเองไม่ได้ ถ้าไม่ติดอยู่กับเถาองุ่นฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ถ้าไม่ดำรงอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นกิ่งก้าน ผู้ที่ดำรงอยู่ในเรา และเราดำรงอยู่ในเขาก็ย่อมเกิดผลมาก เพราะถ้าไม่มีเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าผู้ใดไม่ดำรงอยู่ในเรา ก็จะถูกโยนทิ้งไปข้างนอกเหมือนกิ่งก้านและจะเหี่ยวแห้งไป กิ่งก้านเหล่านั้นจะถูกเก็บไปทิ้งในไฟและถูกเผา ถ้าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในเรา และวาจาของเราดำรงอยู่ในท่าน ท่านอยากได้สิ่งใดก็จงขอเถิดและท่านจะได้รับ พระบิดาของเราจะทรงรับพระสิริรุ่งโรจน์เมื่อท่านเกิดผลมากและกลายเป็นศิษย์ของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระอัสธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับนักบุญลูกาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในกลุ่มคริสตชนยุคแรก และบอกให้เราทราบด้วยว่าพวกเขาแก้ปัญหากันอย่างไร ปัญหาใหญ่ๆก็คือหนึ่งปัญหาเรื่องวิถีปฏิบัติของผู้ที่นับถือศาสนายิว แล้วเปลี่ยนมาเป็นคริสตชน ถามว่าพวกเขายังต้องรักษาขนบธรรมประเพณีของโมเสส ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเมื่อครั้งยังอยู่ในศาสนายิวหรือไม่ ข้อที่สองคนต่างศาสนาที่เปลี่ยนจากความเชื่อดั้งเดิมของตน เข้ามาเป็นคริสตชนหรือเป็นศิษย์ติดตามพระคริสตเจ้า จะต้องถือตามขนบธรรมเนียมประเพณียิวหรือไม่ ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่ที่เกี่ยวกับความรอดพ้น และก่อให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง นำมาซึ่งความไม่สบายใจและไม่มีความสุขในหมู่คณะ บรรดาชาวยิวที่มาจากแคว้นยูเดียสอนพี่น้องคริสตชนใหม่ว่า ถ้าท่านทั้งหลายไม่ได้เข้าสุนัตตามธรรมประเพณีของโมเสสท่านจะรอดพ้นไม่ได้ นี่เป็นความเชื่อของพวกเขา เป็นความเชื่อของบุคคลที่อยู่ในแวดวงที่เราอาจเรียกว่าอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของชาวยิว แต่เปาโลและบารนาบัสไม่เห็นด้วย จึงโต้แย้งกับเขาเหล่านั้นอย่างรุนแรง ทั้งสองมีประสบการณ์กับบุคคลในพื้นที่ พวกเขาเข้าใจสถานการณ์ดีกว่าบุคคลที่ไม่ได้ลงพื้นที่ เมื่อพวกเขามีความเห็นไม่ตรงกันและขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ตามที่ตัวบทกล่าวไว้ พวกเขาจึงได้นำปัญหาเหล่านี้ไปให้บรรดาคริสตสาวก และบรรดาผู้อาวุโสส่วนกลางที่กรุงเยรูซาเล็มเป็นผู้ตัดสิน ซึ่งเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดและถูกต้อง เราเห็นบทบาทสำคัญของเปโตรที่ทุกคนให้การยอมรับว่าเป็นหัวหน้าของพระศาสนจักร ท่านไม่ได้ตัดสินปัญหาโดยพลการตามความคิดของท่านเพียงคนเดียว ท่านเรียกประชุม ภาวนา พูดคุย ทำการวินิจฉัย เพื่อดูว่าพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าคืออะไร เกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้ แล้วจึงทำการตัดสินใจ และผู้ที่จะกล่าวคำสุดท้ายก็คือเปโตรนั่นเอง มีข้อน่าสังเกตอีกประการหนึ่งที่เปาโลและบาร์นาบัสกระทำขณะเดินทางไปกรุงเยรูซาเล็มก็คือ เล่าเรื่องการกลับใจของคนต่างศาสนาให้กับบรรดาพี่น้องในแคว้นเฟนิเซียและสมาเรียฟัง ทำให้พี่น้องทุกคนชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง เมื่อมาถึงกรุงเยรูซาเล็มหลังจากที่ได้รับการต้อนรับจากพระศาสนจักร บรรดาคริสตสาวกและบรรดาผู้อาวุโสแล้ว บารนาบัสและเปาโลเล่าเรื่องต่างๆที่พระเจ้าทรงกระทำโดยผ่านตนให้พวกเขาฟัง การแบ่งปันประสบการณ์ความเชื่อเป็นเรื่องสำคัญ นอกจากเป็นการสื่อสารเรื่องราวทำให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ประสบการณ์ดีๆยังให้กำลังใจและส่งเสริมความเชื่อซึ่งกันและกันอีกด้วย เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นความโอ้อวด แต่เป็นการสรรเสริญพระเจ้าที่ได้ทรงกระทำความดีในตัวพี่น้อง ทำให้เกิดความชื่นชมยินดี ความสุขใจและการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี การพูดถึงพระพรที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในชีวิตของเรา เท่ากับเป็นการถวายพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระนามของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน